สวัสดีค่ะ พบกันกับฝ้ายอีกเช่นเคยนะคะ อี พี นี้ฝ้ายจะพาเพื่อนๆไปแยกด้วงขุนกันนะคะ ซึ่งด้วงด้วงที่ฝ้ายแยกตัวนี้จะมีอายุวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ส่วนตัวผสมอาหารตัวนี้คือ อาหารตัวนี้เนาะฝ้ายเติมไปแล้วรอบหนึ่งอ่าหน้าอาหารก็คือหมดแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้วง ยี่สิบสอง วัน ฝ้ายจะแยกขุนอยู่สี่ไซส์ในกะละมังนี้นะคะ ซึ่งฝ้ายก็แยกไปเยอะแล้วแหละ แล้วก็เหลือกะละมังนี้ก็เลย จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ ซึ่งไซส์ที่ฝ้ายแยกขุนก็จะมีสี่ขนาดที่เป็นขนาดจิ๋วนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นขนาดเล็ก ตัวนี้จะกลางค่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งขนาด อ่า เดี๋ยวฝ้ายพาดูเนาะ เป็นขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้คือฝ้ายจะขุนเขาที่ครึ่งกิโลเลยค่ะ ส่วนตัวผสมอาหารตอนฟักนะคะ ฝ้ายจะผสมอาหารหมู สามขีด เปลือกมะพร้าวสับสองหยุบมือนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว กากมันอบแห้ง เอ้ย กากมันตากแห้งค่ะ ไม่ใช่อบแห้ง ก็คือกากมันที่ฝ้ายซื้อมาเป็นตันแล้วก็ตากไว้เนาะ ตัวนี้จะใช้ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ แล้วก็เติมอาหารไปแล้วรอบนึงก็จะใช้เป็น ตัวมันสำปะหลังเลยค่ะ ก็คือมีอาหารหมู ตัวอาหารหมูสองขีด มันสำปะหลัง ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พออายุประมาณยี่สิบวันขึ้นนะคะ ด้วงเขาก็โตแล้วเนาะ ไซส์ใหญ่ก็ใหญ่แล้ว มันจะแย่งอาหารกัน ฝ้ายก็เลยทำการแยกแล้วก็ขุนแยกเป็นไซส์เป็นไซส์ไปค่ะ เดี๋ยวจะเทให้เพื่อนๆดูนะคะว่าดกไหม นี่ค่ะ อุ้ย ตกสองตัว สามตัว มันก็จะมีหลายไซส์แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ นะคะ ต่อไปฝ้ายก็จะแยกเป็นไซส์เป็นไซส์เนาะ ดูขนาดตัวค่ะดกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือด้วงอายุยี่สิบสองวันนะคะ ฝ้ายลงไปวันที่แปด เดือนเจ็ด นะคะ วันนี้ก็วันที่สามสิบเดือนเจ็ดเนาะ โอเค หลังจากนี้นะคะ ฝ้ายก็ขอแยกก่อนเนาะ แล้วก็จะขอเก็บตัวที่มันตกด้วยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าฝ้ายมีอะไรนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ